คุณผู้ชมครับ ยางเดิมๆที่ติดรถมาเนี่ย จะต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่ บางคนบอกหมื่นกิโล บางคนบอก สามหมื่น โล บางคนบอก สอง ปี บางคนบอก ห้า ปี เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปคำตอบครับ ว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเปลี่ยนยางกันเมื่อไหร่
BURNbyBAS.
สวัสดีครับคุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Burn by BAS กับผมบาสเรืองศักดิ์บัวคำครับ ถ้าเราจะตัดสินใจจะเปลี่ยนยางสักชุดเนี่ยนะครับ ตัวเลขที่คิดว่าจะต้องมีการตรวจสอบเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขกลางๆแล้วกันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สอง ปีหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานใช้รถของแต่ละคนด้วย บางคนเนี่ยไม่ค่อยได้ออกไปไหน จอดอยู่กับบ้านไปซื้อของตลาดใกล้ๆ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้งาน ก็อาจจะมีอายุการใช้งานหรือว่าระยะเวลาที่มากขึ้น ในกรณีสำหรับคนที่อาจจะบ้านอยู่แถวถนนที่มันมีหลุมมีบ่อขรุขระนะครับ ถนนเป็นดินลูกรัง ถนนพระรามสองสร้างไม่เสร็จสักทีนึง ถ้าเป็นแบบนี้คุณอาจจะต้องเปลี่ยนยางเร็วขึ้นกว่ากำหนดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับว่าจริงๆแล้วสัญญาณอะไรที่มันบ่งบอกว่าเฮ้ยยางเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแล้วนะ ข้อหนึ่งครับ feeling หรือความรู้สึกของผู้ขับขี่นี่แหละครับ วัดได้ดีสุดแล้ว จากที่เราเคยใช้ยางแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันเงียบนุ่ม ปรากฏว่ามันเริ่มมีอาการกระเด้งกระดอน มีเสียงดังขึ้นมา ไปเจอโค้งที่เราเคยเข้าแล้วรู้สึกมั่นใจเนี่ยเริ่มมีอาการลื่นไถลมีอาการหน้าดื้อหรือผ่านแอ่งน้ำรถมีอาการส่ายไปมาฉลับน้ำเนี่ยอาการพวกนี้จะเป็นสัญญาณที่เริ่มบอกแล้วว่ายางของเราเนี่ยเสื่อมสภาพ ข้อที่สองนะครับการตรวจสอบจากสายตาของเรานะครับ ยางของเราเนี่ยจะเริ่มมีอาการแตกลายงานะครับไม่ว่าจะเป็นแตกนอกแตกในแตกนอกหมายความว่าเรามองยางจากด้านนอกเนี่ยเราเห็นภาพชัดเลยว่าเออยางมันเริ่มมีการแตกลายงา สังเกตง่ายๆเหมือนเวลาเราไปดูส้นเท้าผู้หญิงที่มีอาการแตกเนี่ย ถ้ายางแตกแบบนั้นเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยเริ่มมีการเสื่อมสภาพแล้วเริ่มแข็งแล้วแต่ถ้าไปแตกในแตกในนี่คือพวกรถที่มีทำแคมเบอร์มาเป็นมุมลบเนี่ยส่วนใหญ่ข้างนอกดูเหมือนจะดีแต่เราไม่ได้มุดเข้าไปดูด้านในของยางเนี่ยนะครับว่ามีอาการแตกไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีแตกนอกแตกในนั่นแสดงว่ายางคุณเริ่มเสื่อมแล้วอย่าคิดลึกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับคือสะพานยางตัวนี้ใช้วัดระดับในเรื่องของการสึกหรอของยางเราได้ สะพานยางก็คือติ่งที่เชื่อมกันระหว่างหน้ายางดอกยางนะครับถ้าตรงนี้เนี่ยมันมีระดับใกล้เคียงกับหน้ายางเนี่ยแสดงว่ายางเราเสื่อมสภาพไปมากแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วครับคราวนี้เรามาดูวิธีการเลือกร้านยางกันนะครับผมจะแบ่งร้านยางออกเป็นสามแบบคร่าวๆด้วยกันนะครับ แบบที่หนึ่งคือศูนย์บริการมาตรฐานที่ได้รับการแต่งตั้งจากยางในแต่ละแบรนด์ ซึ่งศูนย์บริการเหล่านี้จะมีขั้นตอนแล้วก็เครื่องมือที่ถูกกำหนดไว้เป็นมาตรฐาน ยกตัวอย่างเช่นการใส่ยางนะครับก็อาจจะมีการทำความสะอาดล้อก่อน เมื่อใส่ยางเสร็จก็จะมีการตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แน่นอนว่าค่าบริการเนี่ยมันอาจจะสูงกว่าร้านยางแบบอื่นๆแต่ก็แลกมาด้วยความสบายใจเพราะว่าเขาจะมีบริการหลังการขายเช่นเติมลมฟรีนะครับหรือถ้ายางมีปัญหา บาดบวมฉีกขาดอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะนำมาเคลมได้ภายในหนึ่งปีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แบบที่สองก็คือร้านยางทั่วไปนะครับที่เขาขายยางอยู่ตามท้องถนนตามตอกซอกซอยตามปั๊มน้ำมันอะไรพวกนี้ร้านยางพวกนี้จริงๆราคาของการบริการเนี่ยก็อาจจะถูกกว่าร้านแบบแรกแต่สิ่งที่เราอาจจะมีความกังวลก็คือมาตรฐานในแต่ละร้านเนี่ยก็อาจจะไม่เท่ากันมีอาจจะร้านบางร้านก็อาจจะดีบางร้านก็อาจจะไม่ดีซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องไปลองหาข้อมูลจากคนที่เคยใช้บริการในร้านต่างๆเหล่านี้ดูนะครับว่าข้อดีหรือว่าข้อเสียของร้านต่างๆเหล่านี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แบบที่สามครับ หลายๆคนเริ่มมาถึงจุดที่ซื้อยางผ่านร้านค้าแบบออนไลน์ อันเนี้ยด้วยความที่มันมีการแข่งขันค่อนข้างสูงคุณอาจจะได้ยางที่มันราคาถูกก็จริง แต่ก็เสี่ยงในเรื่องของการให้บริการหลังการขายการเปลี่ยนการรับคืนในกรณีที่ยางเนี่ยมันอาจจะมีดีเฟกต์หรือว่ามันอาจจะมีตำหนิมาแล้วเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนยางได้อันนี้ก็จะต้องยอมรับความเสี่ยงในจุดนี้รวมถึงถ้าเราเอายางกลุ่มนี้ ไปเปลี่ยนกับตามร้านเผลอๆบวกค่าบริการไปแล้วก็อาจจะมีราคาที่แพงกว่าก็ได้นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากให้เราทดสอบยางรุ่นไหนเป็นพิเศษก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับสำหรับ Burn by Bus ในตอนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อติดตามคลิปเราในโอกาสหน้าด้วยครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
BURN by BAS.